ขอนำทุกท่านรับชมเรื่องราวของการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในองค์กรชมรมแสงส่องธรรม เครือข่ายบริการสุขภาพกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีวิสัยทัศน์ว่าองค์กรเครือข่ายบริการสุขภาพกบินทร์บุรี มีคุณธรรมจริยธรรมรู้รักสามัคคีชีวีมีสุข และพันธกิจส่งเสริมให้บุคลากรยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเพื่อปลูกฝังให้บุคลากรได้ตระหนักถึงความสำคัญของศาสนาและได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับมีความซื่อสัตย์โปร่งใสในการปฏิบัติงานสร้างความรักความผูกพันที่ดีในองค์กรอันจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีของบุคลากรภายใต้คำขวัญที่ว่า กบินคือถิ่นคุณธรรมงามล้ำคนดีเอาใจใส่ในหน้าที่มีใจรักบริการ ซึ่งมีคุณธรรมเป็นพื้นฐาน ที่เกิดจากความรักความสามัคคีความเอื้ออาทรต่อกันเคารพในศักดิ์ศรีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ส่งผลต่อการพัฒนาจิตใจปัญญา ทำให้คิดอย่างมีเหตุผล อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวมโดยยึดหลัก การดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีความสุข ในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เสด็จสวรรคต คณะเจ้าหน้าที่ของชมรมแสงส่องธรรม ก็ได้มีโอกาสเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวัง เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ การส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของชมรมแสงส่องธรรม ได้ให้บุคลากรในหน่วยงานรู้จักสั่งสมบุญบารมี โดยการทำบุญตักบาตรในตึกผู้ป่วยในทุกวันในเวลาตอนเช้า และก็ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทุกวันพฤหัสแรกของเดือนและทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนา การดำเนินการกิจกรรมไหว้พระเก้าวัดซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นแล้ว การรู้จักเป็นผู้ให้ที่เราเรียกว่าทาน นำเงินสิ่งของ บริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือผู้ที่รับเดือดร้อนจากภัยต่างๆการสร้างจิตอาสาบริการตัดผมแก่ผู้มารับบริการและญาติ การมีดนตรีบำบัด เพื่อทำให้เกิดความจรรโลงใจเกิดขึ้นทั้งผู้บริรับบริการและญาติ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ กิจกรรมการให้อีกอย่างหนึ่งนั่นคือกิจกรรมในงานวันเด็ก ที่จัดขึ้นของโรงพยาบาลได้นำเด็กมาร่วมสนุกสนานและมอบรางวัล การละเว้น การประพฤติปฏิบัติชั่วทางกาย วาจาและใจ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เป็นการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้นไปที่การปฏิบัติธรรม ฟังธรรม ประชุมวิชาการธรรมะ ของทุกๆปี การสวดมนต์รักษาศีลถือศีลของเจ้าหน้าที่และเครือข่าย การส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ของการออกกำลังกายทั้งในประชาชนและเจ้าหน้าที่ การส่งเสริมความสามัคคี ภายในหน่วยงานโดยการจัดประกวดรูปแบบต่างๆในงานและเทศกาลต่างๆ การสร้างให้เจ้าหน้าที่ของเรานั้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่าในงานประเพณีวันสงกรานต์ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ก็เป็นการเชิญชวนทั้งบุคลากรของโรงพยาบาล และผู้รับบริการตลอดจนญาติให้เข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา เทศกาลของการกินเจในแต่ละปีแต่ละครั้งไป นอกจากนั้นแล้ว เรายังมีได้การส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัลดีเด่นและถือว่าเป็นต้นแบบของบุคลากรที่มีการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ภายใต้ของคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ภาวนา คือการสร้างให้เกิดความสงบทางใจ โดยมีการจัดประชุมวิชาการธรรมะให้บุคลากรนั้นมีธรรมะในหัวใจ เริ่มตั้งแต่ ให้ทุกคนนั้นได้นั่งสมาธิทุกวันพฤหัส และนั่งสมาธิในสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ ให้กับผู้ป่วยตลอดจนครอบครัว อบรมโครงการจิตตปัญญาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาล นอกจากนั้นแล้ว กิจกรรมที่สร้างเครือข่ายลงไปสู่ในชุมชนก็คือโครงการเด็กกตัญญูที่ตำบลเขาไม้แก้วเพื่อเป็นการให้เด็กและเยาวชนนั้นมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และมีศีลธรรมในจิตใจเพื่อจะได้นำไปขัดเกลาจิตใจและ ทำให้บุคคลในครอบครัวตลอดจนตนเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการดำเนินชีวิต มีการจัดกิจกรรมดูแลรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน การรวมพลังหมอนวดน้อยแพทย์แผนไทยที่ได้มีการอบรม ทักษะการนวดแผนไทยแล้วนำไป ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุผู้พิการในหมู่บ้าน การสืบสานตำนานความรู้องค์ความรู้ต่างๆมีการพูดคุยกับผู้สูงอายุ การดูแลรักษาแหล่งอาหารในชุมชนซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ กับประชาชนในหมู่บ้าน โครงการกล้าทำดีถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการต่อยอดมาจากโครงการเด็กกตัญญู ซึ่งขยายพื้นที่ไปที่ตำบลกบิน เพื่อการสร้างคนดีมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมสร้างรอยยิ้ม และความสงบสุขให้กับหมู่บ้านและชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ จากข้อมูล ปัญหาของยาเสพติดของโรงพยาบาลกบินทร์บุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บำบัดทั้งหมด แปดสิบ คน พบว่าวัยรุ่นและเยาวชนนั้นเข้าสู่กระบวนการบำบัด สามสิบสาม คน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้บำบัดทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีวัยรุ่นและเยาวชนรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน สี่สิบหก คนต่างๆซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง ดังนั้น ตำบลกบินจึงได้ขยายโครงการ เครือข่ายโครงการกล้าทำดีขึ้น เพื่อสร้างจิตอาสาให้แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไป การได้ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมร่วมกัน สร้างให้เกิดความรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ และเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและการตั้งครรภ์ไม่พร้อม ทั้งนี้ได้มีพระอาจารย์จากวัดทุ่งแฝก ครูและเยาวชนร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาอันได้แก่ การก่อสร้างกุฏิ ให้กับ พระสงฆ์ การดูแลรักษาความสะอาดบริเวณห้องน้ำและรอบๆศาลาของวัดทุ่งแฝก การฝึกฝนและความคิดสร้างสรรค์ในงานศิลปะตลอดจนการออกเยี่ยมดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ กิจกรรมดังกล่าวนั้น ทำให้ เกิด การทำงานร่วมกัน ของกลุ่มกล้าทำดี บ้านวัดโรงเรียนโรงพยาบาลและโรงงานนั้นได้มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มันจะนำไปสู่ กลุ่มกล้าทำดีที่มีความเข้มแข็ง นอกจากนั้นครับชมรมแสงส่องธรรมยังได้กิจกรรมในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นั่นคือกิจกรรมวันรักโลก ซึ่งได้ ทำเพื่อลดภาวะโลกร้อนและนำวัสดุที่ใช้แล้วมาใช้เกิดประโยชน์ลดการใช้พลังงานอนุรักษ์ความเป็นอยู่อย่างวิถีไทย ในช่วงเช้าได้มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ต่อนั้นก็ได้มีพิธีเปิดได้รับ เกียรติจากผู้บริหารระดับจังหวัดจากจังหวัดปราจีนบุรีตลอดจนผู้บริหารระดับอำเภอได้มาร่วมในพิธีเปิดเพื่อสร้างเสริมจิตสำนึกให้กับบุคคลที่มาร่วมในงาน ในการ ลดภาวะโลกร้อนการจัดให้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการภาวะโลกร้อนทำอย่างไร ที่จะช่วยกันทำให้โลกของเราน่าอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มีจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงงานและหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่มีการจัดนิทรรศการเพื่อลดภาวะโลกร้อนจากหน่วยงานต่างๆการให้ความรู้การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากของที่ใช้แล้ว และนี่ก็คือโครงการที่ได้ต่อยอดมาจากโครงการวันรักโลก ซึ่งเรียกว่าโครงการเกษตรอินทรีย์ ทำอย่างไร ถึงจะให้กินอย่างรู้คุณค่า กินอย่างรู้ที่มา นำพาชีวิตปลอดภัย เพื่อให้ประชาชนนั้น ได้ตระหนักถึงการบริโภค อาหารที่ปลอดภัยทั้งนี้ทางชมรมแสงส่องธรรมและโรงพยาบาลกบินทร์บุรีจึงได้สนับสนุนให้เกิดการเปิดตลาดสีเขียวของกลุ่มเกษตรที่ทำเกษตรอินทรีย์ผักปลอดสารพิษ เพื่อมาจำหน่ายแก่เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยในญาติภายในโรงพยาบาล รวมถึงการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีปลูกผักและผลไม้ที่ปลอดสารเคมีไว้รับประทาน จากการดำเนินงานที่เกิดขึ้น ได้มีการขับเคลื่อนของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของตำบลเขาไม้แก้วซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่มีความเข้มแข็งและมีการขับเคลื่อนโดยสมาชิก ได้มีการสร้างปลูกผักดูแลผัก ปลอดสารพิษ การขับเคลื่อนของกลุ่มชี้แนะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของตนเองหลังจากนั้นก็ขยายผลมายัง โรงพยาบาลกบินทร์บุรีเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่ ได้ปลูกผักผลไม้ที่ปลอดสารเคมี และนำ ผักผลไม้นั้นมาจำหน่ายให้กับผู้มารับบริการญาติตลอดจนเจ้าหน้าที่ ในโรงพยาบาลกบินทร์บุรี และที่เป็นสิ่งที่น่าเชิด เชิดหน้าชูตาและความภาคภูมิใจก็ได้นำกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของตำบลเขาไม้แก้วไปร่วมในงานมหกรรมสุขภาพดีวิถีปราจีน จากการดำเนินงานทั้งหมด ของชมรมแสงส่องธรรมเพื่อให้เกิดการสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้กับเจ้าหน้าที่ตลอดจนภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมช่วยกัน จึงนำมาซึ่งความสำเร็จความเป็นชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ประชาชนมีสุขภาพดีภายใต้ความรู้คู่คุณธรรม